สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับ เป็นวันเปิดโชคเปิดลาภของทุกๆคนเนาะ หลายๆคนก็อาจจะมีความหวังในมื้อนี้และวันที่ 1 นะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มีเลขสำนักต่างๆ ของอาจารย์ต่างๆ ครับ มาฝาก รวมถึงที่นี่ด้วยครับทุกคน เมื่อคืนนี้ผมก็จุดธูปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปู่องค์ดำนะครับ เก้าเศียรนะครับ โอ้ รูปงามขนาดนี้ทุกคนเห็นบ่ครับ ตั้งอยู่เทิงกันนะครับ ทางพุ้นก็จะเป็นแม่ย่ามณีจันทร์นะครับนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เห็นน้ำตกอยู่ตรงหม่องพระพุทธรูปปางนาคปกครับ โอ้ สวยงามมากครับทุกคน เอาเริ่มเรื่องพูดเรื่องหวยเรื่องเลขของอาจารย์สำนักต่างๆ กันเลยครับ มื้อนี้ผมก็มีมาฝากหลายหลายหม่องครับทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ จะมาย้ำให้ทุกคนได้ฟังว่ามีหม่องไหนที่เชื่อถือได้แน่เนาะ เอาเริ่มจากตรงนี้เลย เมื่อคืนนี้เขาก็ ช่างนี่เขาก็ติดตั้งปู่องค์ดำเนาะ กะดึกเติบนะ ก็สิแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะครับทุกคน ขอโชคขอลาภนี่ก็สิเป็น เมื่อคืนนี้ผมก็ได้เบิ่งเฟซเพิ่นลงเนาะ ผมก็บ่ได้มา แต่ผมก็นำมาบอกกล่าวกับพี่น้องป้องปายเนาะทุกคน เมื่อคืนนี้เพิ่นก็จุดได้ 899 เนาะ อยู่ตรงนี้ 899 เนาะ ก็จะเป็นเลขสวย เลขคล้ายๆกันกับอันที่เพิ่นเจิมรถเนาะ นะ ต่อไปก็จะเป็นเลขของปู่นาคครับ โอ้ เลขเหมือนกันเหมือนทุกหม่องเลยครับ บ่น่าเชื่อเลยครับ ผมย้านออกดูงวดนี้ครับทุกคน ของปู่นาคที่ทุกคนบางคนก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้จักเนาะ ผมก็ฮู้จักแน่บ่ฮู้จักแน่นะครับทุกคน งวดนี้เพิ่นให้ 405 ครับ 405 และ 905 เนาะ เพิ่นเน้น 05 นะทุกคน อันนี้คือเลขของปู่นาคเนาะ ต่อไปก็เป็นเลขปู่เสรีครับ ปู่เสรีนี่เพิ่นจุดเมื่อเช้านี้เนาะ เพิ่นจุดเมื่อเช้านี้ เพราะว่าวันพุธก่อนเพิ่นบ่จุด เพราะว่ามันไกล มันยังไกลอยู่ มันก็เลยจุดเมื่อเช้านี้ มื้อนี้เป็นวันพุธ เลขของปู่เสรีนี่ 905 เหมือนกันครับ 905 เหมือนกัน แปลก ผมก็แปลกใจว่าเป็นหยังเลขมันคือกันเนาะ 905 เนาะ ของปู่เสรีเนาะ ต่อไปเป็นเลขที่ผมได้นำมาจากมือของผู้มีมากผู้บารมีครับ ได้มาเมื่อวานนี้ผมก็ได้จุด จุดก็ได้ 095 เลขคล้ายๆกันเลยครับทุกคน จะซื้อหยังยายมื้อนี้ จะซื้อเลขตัวใดมื้อนี้ โอ้ อย่างน้องกี้นึง ผม ภาพตัดไปไวพูดผมจำบ่ได้เมื่อกี้ ครับเมื่อกี้นี่ก็คงจะเห็นเนาะว่าเพิ่นซื้อตัวไหนเนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อตัวไหนเนาะ นี่ครับ
อาจารย์บอก
เออ
ตัวแรกอาจารย์
ฮะ
ตัวแรกอาจารย์นี่
โบ
อาจารย์
นะครับทุกคนเห็นบ่ครับเมื่อกี้นี้ เพิ่นเฮ็ด ภาษาใบ้ครับภาษาแบบเว้าค่อยๆเนาะทุกคนก็สิได้ยินผมก็บ่อยากเว้าแฮงปานใดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ย่าศรีย่ามณีจันทร์บ่
ใช่แม่ย่ามณีจันทร์
ผมลงจากศรีปทุมมา
แม่ย่ามณีจันทร์
แม่ย่ามณีจันทร์นะครับเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาลงติดตั้งไว้ ฝั่งซ้ายมือของเฮาที่เฮายืนเบิ่งนะครับ ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นเก้าเศียรเนาะอันนี้ก็สิเป็น เศียรเดียวนะทางนั้นก็สิเป็นปู่องค์ดำเนาะ เศียรสิรินาคราชนะครับทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเลขต่างๆ ที่ผมนำมา แต่ว่าเลขเมื่อกี้เนี่ย แม่เราซื้ออย่างแม่จะซื้ออย่างก่อนลืมซื้อเราจะซื้ออย่างก่อนแม่
แม่คำแพง
อ๋อแม่คำแพงขนาดผมมานี่เกือบ เครื่องปีเลย
<laughs> เห็นหน้ากัน
เออเห็นหน้ากันแล้วไม่ได้ถามชื่อกันครับทุกคนแม่คำแพงเนาะเมื่อกี้เราก็ได้บอกเนาะเลข ที่มาของเลขของเมื่อกี้นี่แหละเพิ่นบ่อยากบอกว่าเป็นไผอันเป็นคนบอกเนาะเฮาก็ เป็นความลับเนาะ
ว่ากันเด้อ
เป็นความลับนะครับทุกคนเนาะเมื่อกี้เขาจะเห็นนะเมื่อกี้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหวยออกก็เงียบๆครับทุกคน พระเจ้าไปศาลากันเบิดเพราะว่าศาลาเพิ่นยังกันสวดมนต์อันสันเขาเนาะพระอาจารย์ สันเขายังบ่ได้สันเขา รอเวลาอยู่แล้วก็ ให้พรให้หยังกับญาติโยมที่มานะครับ ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อธรรมดาเนาะถ้าเป็นมื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิหลายแน่ นี่ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังติดตั้งน้ำตกโอ้งามหลายนี่น้ำตกนี่ โอ้ ช่างเงินล้านนี่มาเฮ็ดนี่ครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ เลข9559นี่ แล้วก็95005นี่ดังนะครับ ทุกคน คือมันเหมือนกันเกือบทุกหม่องเลย บ่ว่าจะเป็นเมื่อผมจุดเนาะผมจุดก็เป็น095เนาะ จอมปลวกปู่เสรีนี่ก็เป็น905 905ของปู่นาค ของปู่นาคที่เพิ่นอัน ที่อันยายพรพารวยเพิ่นมักไปนะครับ ก็ได้405ครับทุกคนเนาะ แต่ว่าเพิ่นเน้น05เนาะทุกคนเนาะนะแต่ว่าผมก็ยังบ่ได้ซื้อ เลยก็ ฟ้าวเร่งมาที่วัดนี่ครับ แต่ว่าผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะครับทุกคน สนับสนุนรัฐบาลเนาะลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มันถือหลายรางวัลได้ครับ แต่ว่าตั้งแต่ผมซื้อมานี่ก็ยังบ่เคยถือลอตเตอรี่จักเทื่ออยู่ ถือแต่อันใต้ดินหั่นล่ะฮะลองแล้ว <coughs> ขออภัยครับไอครับ เพิ่งขี่รถมาฮอดครับตอนนี้มือก็สั่นๆนิดจักหน่อยเพราะว่าอันกำคันเร่งมาโอ้ขับรถมานี่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับกว่าจะฮอดเนี่ยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของแม่ลูกคนเห็นไหมครับปู่องค์ดำโอ้งามนี่สูงนะครับสูงประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับ ครับ แต่ว่าอันแม่ย่ามันจันนี่ก็ เรากับบ่สูงปานใดเนาะก็ โอ้งามงามงามแต่ว่าทางหลังนี่ตาเฮ็ดทำมันแล้วผู้ดีนี่โอ้งามหลายทุกคน นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบางคนนี่บ่ได้กดกระดิ่งนี่มันบ่เด้งขึ้นนะครับทุกคน เวลาผมลงคลิปไปนี่มันสิบ่เด้งเลยเพราะว่าบ่ได้กดกระดิ่งครับนะก็สิหายากนิดจักหน่อย นี่ครับวันนี้ผมก็ต้องเฝ้ามาแต่เช้าครับเพื่อมาบอกข้อมูลข่าวสารเรื่องหวยเรื่องเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแนวทางครับ ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันนะครับทุกคนเนาะเขาเป็นแนวทางให้สำหรับทุกคนที่มักฟังมัก เลขอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แม่ซื้อเลขตัวใดนี่ ครับแม่ จะซื้อเลขบ่มื้อนี้
ได้ซื้ออยู่
ซื้อตัวใดอ่ะ
ซื้อ7497อีหยังล่ะ
โอ้ 497 <laughs> เอามาได้ใส่กับฝันบ่หรือจังซื้อซื่อ
ซื้อน้องเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อซื้อน้ำเพลินเนาะเพิ่น ก็ตอนนี้ก็มี ญาติโยมก็ทยอยมาครับ มื้อนี้แดดบ่ฮ้อนปานใดเนาะคิดว่า ครับทุกคนเดี๋ยว ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันมื้ออื่นนะมื้อแลงนี่ก็รอรุ่นเลขกันนะ ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ